คนเหล่านี้เขาไม่สนอีก4 ปีข้างหน้าหรอกครับเขาสนเนี่ย <laughs> กรกฎาคมเนี่ยเขาต้องเป็นรัฐบาลเขาต้องเป็นพรรคแกนนำ คุณอดิศรเพียงเกษเกิดวันที่ 6 กันยายน 2495 อีกไม่กี่เดือนก็จะอายุ 71 ปีแล้ว <laughs> นี่พี่อดิศรนี่ อีกไม่กี่เดือนก็จะ 71 ปี นี่ 70 ย่าง 71 นี่คืออายุของคุณอดิศรเพียงเกษนะครับไปดูอายุของคุณภูมิธรรมเวชยชัยเกิดวันที่ 5 ธันวาคม 2496 ตอนนี้ 69 ปีย่าง 70 นี่ คุณอดิศรย่าง 71 คุณภูมิธรรม ย่าง 70 ปี ไปดูคู่หูอีกคนหนึ่งหมอพรหมินทร์เกิดวันที่ 5 พฤศจิกายน 2497 69 ปีครับย่าง 69 ปีแล้วนี่ 3 แกนหลัก ของเพื่อไทยในปัจจุบัน คุณภูมิธรรม ย่าง 70 ปีหมอมิงย่าง 69 ปี พี่อดิศร จะเข้า 71 ปีแล้ว คนเหล่านี้เขาไม่สนอีก4 ปีข้างหน้าหรอกครับเขาสนเนี่ย <laughs> กรกฎาคมเนี่ยกลางเดือนนี้ เขาต้องเป็นรัฐบาลเขาต้องเป็นพรรคแกนนำ พิธาลิ้มเจริญรัตน์40 เท่าไหร่ 42 ห่างกันเกือบ 30 ปี เขาจะมาคิดอะไรครับ เวลาไม่เหลือสำหรับคนพวกนี้แล้ว นี่ไปดูพี่เหลิมของผมเนี่ย เกิดวันที่ 10 มิถุนายน 2490 แก่กว่าเพื่อนและพี่เหลิมวันนี้ 76 ปีแล้วครับ นี่คือความเป็นจริงพี่เหลิมแกไม่สนหรอกแกจะเอาวันนี้แหละจะเอากรกฎานี่แกไม่สนอีก4 ปีข้างหน้า ไปดูนายกรัฐมนตรีที่จะขึ้น มาแทนคุณพิธาในเกมนี้ก็คือคุณเศรษฐาทวีสิน เกิด 15 กุมภาพันธ์ 2506 ท่านทั้งหลาย ปีนี้คุณเศรษฐา 60 ปี มากกว่าคุณพิธา 18 ปี คุณเศรษฐาเนี่ยถ้าความเป็นจริงเนี่ย อาจจะรอได้4 ปีแต่ ไม่รอครับ จะไปรอทำไม อีก4 ปีนี่ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่รู้ว่า คนอายุ70ทั้งหลายนี่จะยังอยู่บนโลกนี้ไหม แล้วมาดูคนสำคัญ ทำไมเขาจึงไม่รอครับ คนสำคัญเขารอไม่ได้ นั่นคืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร แกเกิดวันที่ 26 กรกฎาคม 2492 ตกมาปีนี้ กำลังจะเข้า 75 ปีนะครับ 75 ปี ถ้าอีก 4 ปี อดีตนายกทักษิณแกก็จะ 79 แล้วแกจะรอไหวเหรอครับ จะขีดสเต็มเซลล์ จะทำนั่นทำนี่ มันก็ยากนะ อีก 4 ปีไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จึงต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายนี่คือเหตุผลที่เขาไม่รอ ไปดูสิครับ คนสำคัญสำคัญที่เป็นแกนนำพรรคอย่างคนที่จะเป็นประธาน ในที่ประชุมครั้งแรกนะ อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนี่แหละ พลตำรวจโทวิโรจน์ เปาอินทร์ เกิดวันที่ 7 ธันวาคม 2476 ท่านกำลังจะเข้า 90 ปีนะครับ อีกไม่กี่วันจะอายุครบ 90 ปีในเดือนธันวาคม แล้วเขาจะรอเหรอครับ เขาจะรอเหรอ อีกคนนึงเนี่ยแกนนำภาคเหนือเนี่ย คุณไพโรจน์ โล่สุนทร โอ้เกิด 21 ธันวาปี 2479 ปีนี้ 87 ปี ท่านทั้งหลายครับ เขาไม่รอกันแล้ว ทำไมถึงต้องเร่งทำไมเรื่องนี้จึงเป็นฉันทามติ อย่างเจ๊จอนี่แกก็60 กว่าแล้วนี่ เจ้าแม่ลาหูนี่แกไม่รอไง รอไม่ได้ มันจึงจำเป็นจะต้องเดินทุกวิถีทางเพื่อให้ เพื่อไทย เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะ ว่าสิ่งที่เขาคิด เขาคิดกันหลาย องค์ประกอบ คิดกันเยอะ ไม่ได้คิดเฉพาะกระแสในโซเชียล เขาเอาความเป็นจริงมาคิดด้วย ความเป็นจริงก็คือ คนส่วนใหญ่ที่กำลังขู่ กำลังด่าหรือกำลังบริภาค การกระทำของพรรคเพื่อไทยในการชิงเอาตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรมาเป็นของพรรคเพื่อไทยนั้น ในฝ่ายยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยเขาสรุปว่าคนที่พูดอย่างนี้คนที่ทำอย่างนี้คือคนที่ไม่ลงคะแนนในพรรคเพื่อไทย นี่เขาสรุปกันอย่างนั้นครับแล้วก็ออกจากปากคุณอดิศรเพียงเกษไง ว่าคนที่มาคัดค้านคนที่มาโจมตีนะพวกนี้ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว เขาไม่สน นี่คือข้อเท็จจริงที่เขาเอามาพิจารณา แล้วสิ่งที่เขาจะพิจารณาต่อก็คือ ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยสามารถได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่เลือกพรรคเพื่อไทย จะเกิดความมั่นใจและยินดี และถ้าพรรคเพื่อไทยได้นายกรัฐมนตรีคือคุณเศรษฐาทวีสิน ยิ่งทำให้10 ล้าน 4 แสนเสียงที่เลือกพรรคเพื่อไทยนั้นมั่นคงมั่นใจ ก็ออกจากปากคุณอดิศร ว่ามีหน้าที่ทำให้พรรคเพื่อไทยยิ่งใหญ่ จะยิ่งใหญ่ได้ยังไงล่ะครับก็ต้องให้สมาชิกให้ผู้ลงคะแนน เชื่อมั่นและเชื่อถือว่า พรรคเพื่อไทยยืน เป็นผู้นำในการเมืองครั้งนี้ได้ ไม่ต้องเกาะกระแสพรรคใดพูดตรงๆคือไม่ต้องไปเกาะกระแสพรรคก้าวไกล ท่านทั้งหลายครับในข้อเท็จจริงที่3ที่เขาเอามาพิจารณาก็คืออำนาจรัฐ อำนาจรัฐนั่นหมายถึงว่าเป็นหัวหน้ารัฐบาล มีข้าราชการที่คอยรับคำสั่ง ในระบบประเทศไทยทั้งข้าราชการส่วนกลาง ข้าราชการส่วนภูมิภาคและข้าราชการส่วนท้องถิ่น เกือบ4 ล้านคนนะครับ ผมถามว่าเขามีกำลังในการที่จะดูแล บริหารประเทศ รับผิดชอบ การใช้อำนาจการใช้เงินงบประมาณมีคนทำงาน ตามคำสั่งของพรรค เกือบ4 ล้านคนในระบบราชการทั้งหมดผมถามว่า เขาจะกลัวอะไร นี่คือข้อเท็จจริง ที่คนเขาตัดสินใจเดินเรื่องนี้เขาออกมาพิจารณา ซึ่งผมก็ยืนยันนะครับว่าการเข้าสู่อำนาจรัฐ ไม่มีความผิด ไม่มีการทำถูก แต่มีแต่เรื่องทำแล้วสำเร็จ หรือทำแล้วล้มเหลว ทุกคนก็มุ่งสู่การเป็นรัฐบาล ทุกคนก็มุ่งสู่การใช้อำนาจรัฐให้ได้ คือพรรคการเมืองมีหน้าที่ขึ้นไปกุมรัฐก็คือใช้อำนาจรัฐ เพื่อจัดการอำนาจนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนสูงสุด ดังนั้นมันจึงไม่มีเรื่องนี้ทำถูก เรื่องนี้ทำผิดไม่มีครับมีแต่ทำแล้วสำเร็จ หรือทำแล้วล้มเหลว